สวัสดี ปีใหม่ไทยครับวันนี้ออกมา ด้วยบุคลิกใหม่ท่านผู้ชมท่านผู้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยต่างก็พูดว่าโอ้ยคุณสนธิญาณนี่ดุเหลือเกินโอ้ผมก็มี movement ที่น่ารักเหมือนกันผมนี่ชอบเต้นรำวงและรำสงกรานต์เนี่ยนะฮะรำวงเนี่ยมัน สนุกสนานมากสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยจึงมาขอ อวยพรปีใหม่ไทยให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้ อยู่เย็น เป็นสุข สาระสำคัญมากครับอยู่เย็น เป็นสุขเนี่ย เย็นที่ไหน เย็นที่ใจ น้ำที่สาดน้ำที่มาหลั่งรดกันนั่นเย็นที่กาย แต่ถ้าเย็น ที่ใจ เป็นสุขแน่นอนครับ เมื่อใจเย็นสติจะมาใจก็จะ เป็นสุขนะครับ วันสงกรานต์ปีนี้เนี่ยนะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันแรกที่ภาษาโหรเขาบอกว่าพระอาทิตย์ย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนางสงกรานต์ปีนี้นะครับมีนามว่านางกิริณีเทวีครับ ทรงเผ่ารัตทัดดอกมณฑาอาภรณ์แก้วมรกตภักษาหารถั่วงาพระหัตถ์ขวาทรงขอพระหัตถ์ซ้ายทรงปืนเสด็จยืนมาเหนือหลัง ช้างคำทำนายนะครับบอกว่าเกณฑ์ธาราธิคุณเกณฑ์ธาราธิคุณนะครับแปลว่าปริมาณน้ำฝนทำนายว่าน้ำน้อย อากาศร้อนแต่เกณฑ์นาคให้น้ำเนี่ยนะครับฟังดูอย่าแปลกใจนะครับว่านาคให้น้ำ4ตัวฝนดีตลอดปีฝนดีกับน้ำน้อยเนี่ยคนละอย่างกันนะครับส่วนเกณฑ์ธัญญาหารเนี่ยนะครับชื่อวิบัติข้าวกล้าในนาไร่จะเกิดกิมิชาติคือด้วงแมลงรบกวนข้าวกล้าจะได้ผล1ส่วนเสีย5ส่วนบ้านเมืองจะเกิดยุทธสงครามจะฆ่าฟันกันจะนิราชจากกันจะเสียหายเป็นนั้นมากน่ากลัวครับ แต่ เรียนกับท่านผู้ชมผู้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทุกท่านครับ อย่ากลัว ทุกสรรพชีวิตเดินไปตามกรรม ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งจิตให้มั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยตั้งใจแน่วแน่ไม่เบียดเบียนมีแต่จิตใจที่จะเอื้อเฟื้อต่อกัน ทุกท่าน ก็จะรอดพ้นเพศภัย ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญ